ดูเลย
อุ้ยสี่นาทีเหรอ
สี่นาที
ไปเล่นไป
เป็นเพลงเลย
เฮีย
ดูแป๊บ เอ็กโคพระเอกเหรอเนี่ย โอ้มะเร็งมะเร็งโอ้
โอ้ย โอ้ โห
โอ้
Face the win
กูจะเฮ้ยเดี๋ยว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 อ๋อคือมาเหยียบบนดาบแล้วปะขายเจสัวมันมันน้ำแตกใส่ไม่ใช่มันมันดูหน้ามันดิมันดูหน้ามันดูหน้ายาโสดิ
เออ สั่งโอ คือสั่งโอจักรวาลนี่ป่ะ
อาลีมาโอ้เป็น cinematic เลย
จักรวาลนี่แหละตอนนี้มันขยันไปแจกแล้วกดมาเก็ตอะ
เออ อันนี้ skin ปะ
อุ้ย
skin ปะ
เออใช่ใช่ใช่อุ้ยอันนี้
skin เนาะ
skin ที่มันนั่งเรือไปกับโอแน่เลยใช่ป่ะมีผ้าคลุม
ใช่ไหมใช่ไหมเออเออเออใช่
ใช่ใช่อันชุดเดียวกันนะนั่งเรือ
เออ
อะไรเนี่ยมึงจะไป
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
เด็กน้อย โอ้ยดูไอ้โคมันคือหล่อแต่ว่าไอ้พระเอก
อ๋อ โอ้ย The Boy Savior กู
เหรอวะ ไอ้โคมันพระเอกแน่เลย โอ้ยฟังเพลงฟังเพลงก่อน มันคือหล่อแท้ปะเนี่ย What
เฮ้ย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 เอ็น
เชียทำโคตรดีเอ็นที
ทีอาร์ เหรอ
อาร์ นะนี่
อ้าวไอไอโอฟันทิ้งกูเชื่อแล้วทำไมโอสู้ของมึง
เออ
แม่ง
โอ้แต่แม่งอุ้ยแม่งทำดีว่ะ ไอ้เชี่ย
ไอ้ดำแรปเปอร์ เอ็น ที อาร์ ไอ้สัส
เย็นเคโอ้ยมันดึงไปแล้วมึงระวังแล้วมันกดอันตีกลับไปแล้วมึงระวังนี่กลับไปก่อนกลับไปก่อนสู้ไม่ได้กลับไปก่อน ไอ้เหี้ยแม่งโคตรชอบเลยเออเออทำไมทำไมไอ้โคตรทำไม เอ็น ที อาร์ อารีวะ ทำไมอ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะไมโมเลสเหรอ อุ้ยตามไปแล้ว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 เอ้า
เฮ้ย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 
ไม่บอลทะเลโอ้ไอไอ
ไอ้เหี้ยเจอเอ็กซ์เลตอาริมันควรอยู่ฝั่งยาโตะไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่ อ๋อ เฮ้ยทำไมมัน ทำไมเป็นอย่างเงี้ย แต่มันแต่มันเท่นะมันทำ เอ วีเท่มากแต่กูตอนนี้กูกำลังติดใจที่ทำไมเอ็กโคมา
โอ้ย
เอ็น ที อาร์ วะยังกูไม่เข้าใจอ่ะ จริงๆนะเว้ย
เออ
มันควรจะเป็นโอจริงๆนะ มันต้องเป็นโอดิ ดูดิทำไมมัน
เอ้า
มันก็มันก็อยู่กับจริงอยู่แล้วไม่ใช่หรอเอาแล้วลุมตียาโซเฉยเอา เอาแล้วทำไมทำงั้นล่ะ
เออ อะไรเป็น
เชี่ยมึงผมไม่โคตรเท่เลย
ยิงกับเอ็กโควะ
โอ้นี่ไงวอลวิกไอ้เชี่ยวอลวิกโคตรเท่เลย
เฮ้ย วอวิ
ตัวใหญ่สัตว์แม่งโคตร fully เลยกูบอกเลยแม่ง fully มากพอมาในตัว เคโอ อะ
เออเท่เท่เท่
แต่เท่แต่เท่
ผม ผมมาร้องเหมียว
เคจริง
ดูดิตัวแม่ง
อุ้ยไอริวไอริวต้องเล่นแล้วว่ะถ้าต้องลากไอริวมาแล้วมีวอวิกเนี้ย
อืมแม่ง fully จัด โอ้แล้วสู้วอลวิกยังไงอะ มันต้องเป็นตัว bruiser แน่เลย
จับขย้ำลง
ไม่น่าใช่แก๊ปยังไงก็คนไม่ ไม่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 น่าใช่แก๊ปหรอก ไม่ bruiser ก็ รัสดาวได้ป่าวะ
โอ้ยไอ้
น่าจะ bruiser คิดว่า
อาจจะเป็น
หน้ากากกินเด็ดปะ
อาจจะเป็นอย่างนั้น
กูคิดว่าน่าจะเป็น bruiser นะ
ผมไม่ใช่
แต่ bruiser มันจะเต็มเกมแล้วนะมึงตอนเนี้ยเอาจริงๆแล้วอะ ทำไมอ่ะทำไมมึงถึง
ต้องดูก่อนว่า
ไอ้ไอ้พระเอกอะกูไม่ไม่ว่ามันมันหล่ออยู่แล้วเอ็โคแต่ มัน มันจิ้นกับจริงนี่
ทำไมถึงไปจับคู่กับอาลีใช่ไหม
ทำไมเออไม่เข้าใจตรงนี้แหละ นั่น นั่นความหมายน่ะ โอ้ยแก เฮ้ยทำไมอาลีชนะบอวิกมันเป็นไปได้ไงวะเอาร้อยกระเหรียญปะเนี่ย โอ้โหโคตรเท่สัส skill มัน ulti มันหรือเปล่าเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นรัดดาวโจ
ฮะ
เป็นรัดดาวปะวะ
แต่ตัวมันใหญ่มันใหญ่เกินจะเป็นลัสดาวมันเหมือนบูเซอร์กูเลย
ทรงเนี้ย แต่มันเร็วมากนะ
เมื่อกี้ ulti มันโคตรแบบเลยอ่ะโคตรเท่เลย
ไอ้เหี้ยคือแบบ
ตัวแดงเนี่ย
โอ้ยหล่อเกินหล่อเกินมึงอ่ะหล่อเกินมึงหล่อเกิน
ว่า คือแบบว่ากู กูแม่งดู เอ็ม วี แล้วกูไม่อินอยู่อย่างเดียวเลยคือคู่ตัวเอก <chuckles>
ใช่ไม่อินมัน
เออ
มันมันมันถูกมันถูกวางคู่ไปแล้วแหมกูเลย โอ้แต่เท่มากนะเว้ยฉากสู้ไม่โคตรเท่เลยเหี้ย เฮ้ยโซนี่นี่มึงมึงเสือกไปลอยเอาไอ้เชี่ย
อุ้ย
นี่ เอาโอ้แพ้เลย
โอ้ยาโอกากที่ไหน
เจ้าบอกว่าโคตรโทเกมอ่ะ ทำไมอ่ะ คือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลยมันมีสะพายไหมอ่ะเดี๋ยว มันมันชัดนะทำเคน ทำเคนแบบ แม่งเอ้ยมันไม่ใช่ทำเคนวะไอสัตว์กูเห็นอยู่แล้วพวกเนี้ย
เออหน้ากากเก็บไว้ร้อนโอ้ย
โอ้ยทีมกูตัวละไอ้บิดแก๊กเทพอ่ะ แม่งเอ้ยถ้าเมื่อกี้ผมมาเป็นทำเคนนะ
อ่ะมันก็เห็นว่าคู่สุดท้ายมันก็ยังไม่เป็นอันนี้อะคู่อีลาวก็ยังไม่เป็นคู่บามไว้มึงใช่ปะ
มันก็ใช่แต่แบบไม่ไอ้กูกูผิดหวังว่ะผิดหวังตรงตรง
คู่อีลาวก็ยังไม่เป็นคู่บาม
จังหวะนี้ทำเคนแล้วจริงๆ
โอ้ไอ้เหี้ยโตแค่นี้ก็เพิ่ม
ทำเคนแล้ว
มีทีโม่แล้วมีโมอีกแล้ว
ทำตัวไม่ทันทำตัวไม่ทัน
ทำตัวไม่ทัน
อันเราอีกคือเราคือจังหวะเนี้ยถ้าเป็นเกม fighting อื่นน่ะมึงต้องใส่ตัวละครที่กูไม่รู้จักมาแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นมันแล้วสองตัวเนี้ยเข้าใจปะ มันเท่แหละมึงกูเข้าใจแต่แบบ แล้วที่กูติดจุดมันพวกมึงคิดอะทำไมทำไมอะทำไมต้องสองคนเนี้ยทำไมอะ คือ
จริงมัน
คือมึงสามารถนะมึงมึงสามารถเลยนะมึงสามารถเอายาสุโอะเป็นพระเอกแล้วก็เอาอาริเป็นนางเอกใน เอ็ม วี นี้แล้วมึงไปตีดาเลียสก็ได้ใช่ไหมตีดาเลียสก็ได้
เออ
เออ
ไปตีดาเลียสไง ทำได้เลยนะ
ดาเลียก็เป็นถ้าอยากโปรโมทบอบิกก็เอาบอบิกมาดาเลียบอบิก
ใช่อยากโปรโมทโรบิกก็เอาโรบิกไปอยู่กับดาเลียสมันดูเท่กว่าด้วยซ้ำมันดูมันดูเข้ากว่าด้วยซ้ำอ่ะ คือ ไม่ใช่ว่ายาสุโอะมันจิ้นกับอาลีอยู่แล้วถูกต้องไหมแล้วเอโคมันก็มันก็จิ้นกับจิงอยู่แล้วแหมเข้าใจไหมที่มัน
ใช่
และจริงก็อยู่ในเกมอยู่แล้วเลยนะ
อาซิมาซี ใช่ไอซิมีมาตรงดีมานัวมาทีมานัวแต่ทิงมาทุงมาทัวเข้าใจปะ มันร้องเพลงกันด้วยซ้ำอ่ะใน เอ็ม วี อ่ะมึงแต่ทำไมอ่ะ มึง เอ็น ที อาร์ ทำไมเอโคมึง หรือมันโดนอาลีชามวะไอ้เหี้ยเออรู้บอกว่าเป็นไปได้ไหมคิดว่า
พอว่า
ไอ้เนี่ยคือมันเปิดปมในใจกันเลยนะเว้ยให้สัตว์สู้กันไปเปิดปมในใจไปอะ
คือเขาอยากจะนำเสนอ คือเขาอยากจะนำเสนอในเรื่องของ ของอาลีกับในเรื่องของไอโค
ก็รู้แต่ ทำไมอ่ะถามว่าทำไมไง
แม่ง
กูกูกูไม่รู้เขาอยากนำเสนอ
<coughs> หรือ
มึงดู
สองคนเนี้ย
หรือมันหรือมันจะ
ดิมา
หรือมันจะแบบว่าไอ้นี่วะเป็นแบบว่าใบรอถัดไปว่าว่าอารีกับ เอ
เออว่ะ
ยาตัวแม่งไปลงพิวโทเวอร์นะ
แล้วก็เรียบร้อยโดนคนดำเข้าไปติดใจเลยเงี้ยเหรอ
<chuckles>
ไอ้เหี้ยดูสิอันนี้คือมันเหมือนฉากใน Cyberpunk เลยสักอย่างเลยแบบว่าโอ้ร้องแบบโอ้ยเรามาเรามาเปิดใจกันเถอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยมันมันมันเท่มากเลยแหละแต่มันแบบทำไมทำไมบอกเหี้ยโอ้กูเป็นตัวร้ายวะไอ้เหี้ย
เออแม่งทำไมทำไมอาลีถึงไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโอ้ย
เออกูรับมาได้วะ กูแต่ เอ็ม วี มันเท่จริงแล้วกูชอบอันนี้มากเลยนะ ulti บอวิกอะมันคือ ulti มันแน่ๆใช่ไหมแต่มันอยู่ฉากไหนบ้างแล้วกูหาดู ulti ulti วิก
ตอนโดนตอนโดนอาลีสกิลใส่อะ
ไหนวะ ตอนเออตอนนู้นนี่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 โคตรเท่เลยนะเว้ยมันใบ ulti แล้วแน่เลย ปั๊บ บัตเฮา โอ้โหเชี่ยแม่งโคตรเท่เลยโคตรเท่เลย
โคตรเท่ วิ่งโคตรไวอะ
โอ้โห คุณนึกว่า Darkseid ไอสัตว์เลเซอร์ Darkseid เท่มากเท่มากยอมรับ
<chuckles>
เออ เอาจริงซีรีส์ Arcane แม่งก็ยังก็ยังแบบว่า ไม่โดนลืมนะทำไมไม่เอาคู่จิงกับเอโคมาวะ
ใช่ไหม ถูกต้องไหม
แล้วแม่งก็มาเจอวอลกับอะไรก็ได้อะไอ้แค่
ใช่ใช่ ใช่ไหม
คู่เขามีคู่กันอยู่แล้ว
เออเนาะ
คู่ตัวละครมีคู่กันอยู่แล้วไม่ใช่
ลาเลียสกับวอร์วิกเนี้ยแม่งแบบ แม่งแบบว่าจะเป็นคู่ที่แบบอืมมึงมาดิสัตว์นะตบเด็กเฮอร์ไมนะ
อืม แต่กูกูเข้าใจอยู่นะตรงที่แบบว่ามันเป็นมันไม่ใช่
เออ
เอ็ม วี หรือเนื้อเรื่องหลักอะไรหรอกกูเข้าใจเว้ยแต่
อืม
เออ
สิ่งที่มึงสื่อออกมาน่ะมันทำให้กูรู้สึกไม่เข้าใจไงว่าทำไมมันต้องมีคนพิมพ์ว่าเอ็น
มันดูรู้สึกเปิดปมในใจกันมากเกินไปอ่ะไอ้แค่มันมันควรจะแบบมามาแนวแบบคู่หูมากกว่านี้
ทีอาร์แน่เลย เออ ใช่ใช่มันดู มันเหมือนโดนชามอ่ะมันเหมือนโดนชามอ่ะไอ้เหี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะกูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เหี้ยมากตรงนี้มันหลุดออกมาเว้ยจริงๆมอร์วิกไม่ควรจะถูกหลุดออกมานะ ถ้ามันโผล่ใน เอ็ม วี นี้แล้วกูไม่รู้มาก่อนว่ามอร์วิกจะเข้าเกมก่อนนะกูจะไฮมากเลยนะมึง
เออมันโคตรไฮเลย
โคตรพลาดเลย ไอ้เหี้ยไหนมัน leak วะหน้าหน้าหน้าส้นตีนคนไหนมัน leak เนี่ยวะ
บาบราซิลบราซิล
สมสมแล้วพวกแม่งดอมไปอยู่กันนะสมที่ดอมแม่งไปอยู่แล้วไอ้เหี้ยจริงนี่ไงมีคนคิดเหมือนกูเลย
บราซิล ทำไม
Didn't expect to see Ahri and Ekko bonding but I'm all in of it แต่กูไม่ว่ะ Yes where's my jungle <laughs> ไม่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 แต่บักแม็กกับพูดบักแม็กกับพูดถูกมากเลยมันพูดถูกตรงที่แบบว่ามึงสามารถเอามันมาคู่กันได้โดยที่มันต้องไม่รู้สึกแบบนี้ก็ได้นึกออกไหมแบบรู้สึกมันๆอ่ะเพราะมันเป็นเกมมันเป็นเกม
เขาเจอกันยังไง อีกโลกหนึ่งไปเจอยังไง เออ
tag ใช่ไหมเป็นเกมคู่กันคือมาอยู่ในทีมมันๆอ่ะแต่บักแม็กแม่งพูดอ่ะถูกเลยตรงที่ว่ามันเปิดใจเกินไปทำไมมันถึงดูเปิดใจขนาดนี้มันเป็นแค่คู่หูสู้กันอ่ะ
เกมต่อสู้ เออ <chuckles>
มันแค่เป็นคู่หูกูมันไม่ได้ ไม่ได้โดนกู yes เคเข้าไปหน่อยอะไรอย่างงี้เข้าใจปะ
งั้น
กูกูแค่แปลกใจตรงนั้นเฉยๆว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้
เออ
คือถ้าจะสื่ออารมณ์ก็ควรเอาคู่หลักมาคนมันจะได้แบบว่า
เออคู่หลังอะไฮ
เชี่ยเอ้ยคู่ คู่มันแบบว่าแบบว่าเอ้ยเฮียคู่กูชงชงกันว่ะอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้แม่งอยู่ดีก็โอ้โหจะ
อืม
ดูดิ
รับโยกเอ ที อาร์ เมียงละ
ดูดิ
ยาโซบอกไอ้เฮียกูรับไม่ได้อ้าแล้วมันก็แบบเรียกคนที่โดน เอ ที อาร์ เมียแบบวอลวิกมาช่วยอ่ะ
อืม